โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับตารางใหม่นะเอามาโชว์ให้ทุกคนลองฝึกตามอาจารย์เสือเต๋าแล้วก็อาจารย์เจดดูนะครับเราเริ่มต้นเดือนใหม่แล้วนะครับกับสไตล์การออก กำลังกายแบบใหม่หรือว่าตารางใหม่ของอาจารย์เสือที่ถูกพัฒนามาแล้วนะก็ใครที่จะลองฝึกตามเดี๋ยวมาลองเริ่มได้เลยจ้ะไปเริ่มเลยท่าแรก เต็มตัวเต็มตัวท่าแรกนอนขนานพื้นดึงหลังแต่ละคนจะมีเวทน้ำหนักที่แตกต่างกันนะครับมันจะแตกต่างกันเลยดูอาจารย์เสือก็อีกเวทหนึ่งเต๋าอีกเวทหนึ่งแล้วก็อาจารย์เจดก็จะอีกเวทหนึ่งนะครับผม ไอ้ท่านี้มันต้องเก่งค้างด้วยนะเต๋าหลังตรงนี้ เก่งค้างด้วยเก่งค้างด้วย อันนี้เราจะไม่พักเฮ้ยเราจะไม่ตัดเวลาพักนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูยาวๆเลย ท่าที่สองเลยท่าที่สองเลย รวดเดียวรวดเดียว บีดมาแล้วจ้าเร็ว ค้างเลยบาร์ด้วยค้างเลยบาร์ด้วย อันนี้ลองฝึกตามดูได้เลยนะครับท่านี้ก็ประมาณ10 ครั้งหรือว่า10 นับนะเวทของเต๋าก็ได้นะฝึกแบบดึงขึ้นลงนะครับของอาจารย์เสือนี่จะเป็นแนวเกร็ง L-sit ค้างนะของอาจารย์เจตก็จะเวทเบาลงมาหน่อยยกเข่าแตะอกนะครับ ท่าที่3ขนานพื้นยกเข่าเกร็งค้างครับ เริ่ม 1 2แตะศอกเลยอาจารย์เสือ3 4 5 6 7 8 9 10สลับสลับ 1 2 3จานเจ็ดสูงสูง เท่าไหร่แล้ววะ6 7 8 9 10โอเค ขนานพื้นวิ่งเข่า20 ทีพอ แต่ศอกเลยนะอาจารย์เสือตัวไม่พุ่งนะ อาจารย์เสือตัวไม่พุ่งนะ ก็จบไปแล้วประมาณ20 ครั้งนะซ้ายขวานับหนึ่งนะครับลองฝึกตามดูได้นะผมนับให้ไม่ได้นะ เพราะว่าต้องดูท่าให้ทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวอาจจะขึ้นตัวเลขมันก็ไม่มีจังหวะนับอยู่ดีนะ เดี๋ยวเหลือแค่2ท่าสุดท้ายนะเป็นวิดพื้น แล้วก็ กระโดดอ้าชิดนะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนเป็น L-sit กันเกือบทุกคนเลยนะครับ ต่อไปกระโดดอ้าชิดจาน เฮ้ยไม่ใช่โทษทีวิดพื้นวิดพื้น อาจารย์เสือเริ่มเลยเดี๋ยวค่อยเป็นลมตอนจบเซต ดูอาจารย์เสือวิดพื้นนะครับฟอร์มจะสวยมากนะน่าจะโหดโหดกว่าเต๋าอีกนะถ้าวิดพื้นอาจารย์เสือเนี่ยอาจารย์เสือเก่งท้องเยอะนะ ดูฟอร์มอาจารย์เจนะลงลึกขึ้นกว่าเดิมเหมือนกันนะครับ ของเต๋าฟอร์มมันโหดอยู่แล้วนะ เต๋าโน้มหน้า เต๋าพูดถึงก็โน้มหน้าได้อีกน้อยนะ ตอนนี้ผมกำลังรอแก๊ปสั่งหมูกระทะไว้นะ สั่งหอยทอดไว้ จานเก่งค้างเอาที่10นับพอเลย สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วกับท่าสุดท้ายนะครับลองฝึกตามดูนะดูเวทของแต่ละคนจะแตกต่างกันนะครับ
เหรอ
ใช่เอาซีของอาจารย์เสือก็เข่าแต่อกไงของอาจารย์เจตเข่าแต่อกไง ใช่ไม่ขาลอยอ่ะที่ฝึกเมื่อวานอ่ะ เข่าแต่อกอ่ะเป็นตัว เริ่มอาจารย์ทำเข่าแต่อกให้อาจารย์เจตดูก่อนนะ เริ่ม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 1 2 3กระเสือแล้ววิ่ง4 5 6 7 8 9 10โอเค ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ลองฝึกตามดูนะวนรอบสัก3เซตนะครับผม